ไม่ว่าเราทำกินกันเองอะ
ฟักทองมีนะปอกกันเนี่ยไข่ก็มีฟักทองก็มีตัวได้แก้มกินกันทั้งร้านซื้อมาลูกสี่สิบห้าบาทนั่นน่ะดูน่ะ
ตดเหม็นแน่เลยวันนี้เมื่อวานคือแบบขึ้นคอลงคอเลย
วันนี้แครอทน่าจะออก ยังไม่ไปดูบล็อกลี่อ่ะจะไปดูบล็อกลี่
อันนี้ให้กินถั่วฝักยาวดิ
โอ้โหเขียวแน่ๆจ้ะ
อื้ออื้ออื้อ
อ้า
อื้อ
เนี่ยไอ้แม่อุด
อ่า
กลืนด้วย
ป้อนอ่ะ พอปาดอ่ะ
เดี๋ยว
มันไม่หนีมันไม่อะไรเลยอะ
ต้องลึกอัดอัดเข้าไปนะแม่จะครึ่งถ้วยนะ
แม่อู๊ดคือแบบป้อนเอาป้อนเอาง่ายๆเลยอะแล้วดูไม่ไอ้กว่าจะป้อนได้แต่ละคำ
อ้ำอ้าม
อัดไปถ้วยก็
อ้าม
อ้าม มันอร่อยเลยลูกไม่ค่อยอาปากอ้ามอ่ะอ้ำก่อนอ้ำอ้ามอ้ำอ้ำอ้าม
เริ่มไม่เอา
อ้าม
แมวด้วย
อ้าอ้ามอ้ามทำไมหน้าแย่ๆอะอ้าม
ไม่เอา
ก็คุณยายก็ลองชิม
แมวอ่ะ
นี่มีรสไหมแม่หวานหวานเค็มไหม
มันก็คง มันก็คงอร่อยแหละเพราะมันเป็น
มันก็หวานในนั่น